พี่พี่จัดชุดแคมป์ไบเกอร์ให้ผมหน่อย ครบแล้วใช่ไหมพี่ ผมพร้อมออกไปแคมป์แล้วใช่ไหมพี่ แล้วผมจะใส่อะไรไปอ่ะพี่ เป็นลังเลยเหรอพี่ ขอบคุณครับพี่
เขาลืมจ่ายเงินป่ะพี่